สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ PINK LIGHT Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนท่อนโซโล่กลางนะครับเพลง ผีเห็นผีนะครับของ Lกฮนะครับผม ในท่อนโซโล่กลางนะครับก็จะคล้ายท่อน intro นะครับเพียงแต่ว่า มันจะต่างกันที่สำเนียงนะครับในท่อนกลางนี้จะมีการดันสายนะครับ แล้วก็การสไลด์นะครับเข้ามานะครับ เพลงนี้นะครับอยู่ในคีย์ของ D minor นะครับ ก่อนอื่นนะครับให้เพื่อนๆนะครับตั้งสายให้ตรงนะครับเพลงนี้ตั้งสายมาตรฐานนะครับ คราวนี้นะครับเรามาดูกันเลยนะครับผมจะเล่นให้ดูก่อนนะครับหนึ่งรอบนะครับ นะครับสังเกตดูนะครับว่าจะมี สำเนียงเข้ามานะครับผมคราวนี้นะครับเรามาดูกันทีละโน้ตนะครับ เริ่มแรกนะครับ สายหนึ่งช่อง13นะครับ ดีดนะครับ แล้วก็ลากนะครับลากออกมาที่ช่องที่8นะครับสายหนึ่งนะครับ ก็จะได้เสียงแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับสาย2ช่อง10ดีดนะครับแล้วก็สไลด์มาที่13นะครับ ต้องกะช่องให้ดีๆนะครับ เพื่อไม่ให้เราสไลด์เลยนะฮะ ตรงนี้ต้องฝึกนิดนึงนะครับ สไลด์ให้แม่นๆนะครับผม รวมกันนะครับ ก็จะเป็นดึง แล้วก็มาสไลด์ นะครับ ต่อไปนะครับสาย2ช่อง17นะครับดันครึ่งเสียงนะครับ ดันมาช่อง18นะครับ วิธีการเทียบเสียงนะครับให้ดีด ให้เพื่อนๆนะครับดีดช่อง18 18นะครับที่เราต้องการ ดันให้ได้เสียงนี้นะครับ แต่ว่าเราจะดันช่อง17นะครับ คำว่าดันครึ่งเสียงก็คือห่างกัน1ช่องนะครับก็17มา18นะครับช่องหนึ่ง ให้ดีดช่อง18 เราจะดันให้ได้เสียงนี้นะครับจากช่อง17นะครับก็คือห่างกัน1ช่องเรียกว่าครึ่งเสียงนะครับ ตรงนี้ก็ให้เพื่อนๆเข้าใจไว้นะครับเวลาผมพูดว่าครึ่งเสียงนะครับ คราวนี้เราก็ดันช่อง17นะครับ ดันครึ่งเสียง ดันขึ้นไปนะครับแล้วก็ดีด แล้วก็มากดช่อง18จะเป็นเสียงเดียวกันนะครับเรียกว่าดันครึ่งเสียงนะครับ ครึ่งเสียงก็คือห่างกัน1ช่องนะครับผม เล่นให้ดูอีกรอบนะครับทวนใหม่นะครับตั้งแต่ต้นก็จะเป็น แล้วก็ดันครึ่งเสียง นะครับ อีกครั้ง ต่อไปสาย2ช่อง13แล้วก็สาย3ช่อง14ดีด2ครั้ง นะครับรวมกันนะครับตั้งแต่ต้น นะครับ ต่อไปสาย2ช่อง17นะครับดันครึ่งเสียงเหมือนเดิมนะครับ สาย2ช่อง17ดันครึ่งเสียง17ดันครึ่งเสียงนะครับ แล้วก็ผ่อนลงมาที่17เหมือนเดิม ดีด2ครั้ง นะครับ เล่นทวนอีกครั้งนะครับ ดันเครื่องเสียง แล้วก็ดันอีกนะครับครึ่งเสียง แล้วก็ผ่อนลงมา17ดีด2ครั้ง ต่อไปครับสาย1ช่อง15แล้วก็สาย2ช่อง13นะครับก็จะเป็น นะครับ เล่นทั้งหมดนะครับ นะครับ ท่อนต่อไปนะครับ สาย2ช่อง13แล้วก็สาย4ช่องโทษทีนะครับสาย3ช่อง14แล้วก็กลับไปที่สาย2ช่อง13นะครับก็จะเป็น ต่อไปครับดัน1เสียงเต็มครับที่สาย2ช่อง13 1เสียงเต็มก็คือห่างกัน2ช่องนะครับเมื่อกี้ครึ่งเสียงห่างกันช่องหนึ่งใช่ไหมครับเราดันช่อง13นะครับเราก็นำเข้ามา2ช่องก็เป็น13 14 15นะครับก็ดีดช่อง15ดูนะครับ แล้วก็ดันให้ได้เสียงนี้นะครับ จากช่อง13นะครับเสียงเดียวกันอันนี้ก็คือ1เสียงเต็มห่างกัน2ช่องนะครับมา อีกครั้งนะครับ ดัน1เสียงเต็ม สาย2ช่อง13แล้วก็ต่อไปสาย3ช่อง10ดีด3ครั้งนะครับคราวนี้ แล้วก็กลับมาดันเหมือนเดิมครับที่สาย2ช่อง13แล้วก็ผ่อนลงมา ช่อง13แล้วก็ดีด นะครับก็จะเป็น นะครับรวมกันทั้งหมดนะครับผมจะเล่นช้าๆให้ดูนะครับอีกรอบนะครับ นะครับก็จะส่งเข้าท่อนร้องต่อไปนะครับก็จบนะครับสำหรับการ แนะนำท่อนโซโล่กลางนะครับเพลงผีเห็นผีนะครับผมก็ ไม่ยากนะครับเพลงนี้นะครับก็ลองเอาไปฝึกเล่นดูนะครับอยากให้สอนเพลงอะไรก็ลองคอมเมนต์มานะครับเผื่อเพลงไหนน่าสนใจนะครับเดี๋ยวได้รับชมกันแน่นอนนะครับผมเจอกันคลิปต่อๆไปครับสวัสดีครับ